สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ อ่ะมาพบกันตอนเที่ยงตรงแล้วกัน สิบสองจุดสองสี่ น นะฮะของเช้าวันที่เท่าไหร่ สามสิบเอ็ดมีนาคมนะพรุ่งนี้ก็วันหวยออกแล้วนะวันที่หนึ่งอ้าวคลิปนี้สำคัญ จับตาดูให้ดีนะมีคลิปมาฝาก นะครับ จับตัวเลขนี้ให้ดีนะมันเข้าอยู่ตรงนี้เลขไม่กี่ตัวนะ อ่ะจะทวนให้ดูสักงวดนะครับผม จับกันมาหลายๆตัว กลายเป็นเลขกันไปหมดแล้วรับรองว่าไปหาซื้อทางไหนก็ไม่มีนะ นอกจากกันนอกจากอันแล้วก็เลขตัวนี้ เลขกลุ่มนี้ ไปกันทั้งหมดนะฮะ อ้าว เรามาตามวิธีทำนะ ตามต่อกันเลยนะไม่ต้อง ให้มันยุ่งยากนะครับผม อ่ะเลขชุดนี้ตั้งชื่อดีไหมยังไม่ตั้งเลยนะ อ่าดูกันไปก่อนนะครับผม เจ็ดหนึ่งสี่หกห้าสองห้าห้า กับงวดที่เท่าไหร่ กับศูนย์สองห้าแปดเจ็ดสาม เลขล่างเจ็ดสามแม่เจ็ดสามกับออกเจ็ดสามนี่มันสำคัญจริงๆนะฮะ อ่ะดูต่อไปเลยครับผม ต่อไปเราจะทำแบบไหนนะ ใช้หลักหน่วยนี่นะฮะเดิน อ่าเดินเหมือนเลขไอ จะวงกลมไว้ให้นะนี่นี่หลักหน่วย เหมือนเลขมาหาง่ายนั่นแหละนะสองสามสี่ จะต้องมานะแล้วก็ห้าหกเจ็ด จะต้องมาแล้วก็แปดเก้าศูนย์ จะต้องมานะ อันนี้ก็เหมือนกันเราหลักสามเนี่ยมาเดินนะ ลูกศรนั่นนี่นะ ก็จะได้ที่สามสี่ห้า หกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่ง นะ นี่ตัวตั้งหลักมานะครับผม แต่ว่าเวลาเขียนเรามาเขียนลงอย่างนี้อ้าวหลักสองมานะ สองสามสี่ห้า ห้าหกเจ็ดแปด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ อ่ะเลขที่จะต้องออกมานะ อยู่มุมนี้นะฮะ มุมนี้ละมุมไหน สี่เจ็ดศูนย์สามนะฮะ อ่ามันออกเจ็ดสามออกแบบไหนนะในสี่เจ็ดศูนย์สามเนี่ยต้องต้องมีเลขคู่หนึ่งนะ อ่ะเดี๋ยวจะขีดให้ดู เอาเลขสีขีดให้ดูนะ มันจะออกมามุมไหนนะ อ่ามุมนี้ท่านจะเห็นว่า สามพันเจ็ดพันหนึ่งนะ ได้เลขมามุมนี้นะ เห็นไหมครับผม ท่านเห็นตัวเลขที่ปรากฏขึ้นไหมนะ ผ่านเจ็ดนะ ถ้าเจ็ดหนึ่งเนี่ยสี่เจ็ดศูนย์สาม หนึ่งอันไม่มีนะสิ แต่ว่าเจ็ดสามนี่ได้เพราะเจ็ดสามนี่มาทางนี้นะตัวนี้เห็นไหม ตัวนี้มันมีนะนี่นี่นี่ เลขตัวนี้ถึงถึงได้เป็นเจ็ดศูนย์สามนะฮะ อ่ะเราจะเทียบทางฝั่งนี้ให้ดูนะครับผม ต้องเทียบกันดูนะอ่าจับหลักสามมาเขียนนะ สาม สี่ห้าหก หกเจ็ดแปดเก้า เก้าศูนย์หนึ่งสอง สองสามสี่ห้าอ่าเรามาดูเรามาดูนะฮะ เลขตัวที่จะมานะอยู่มุมนี้ ห้าแปดหนึ่งสี่ครับผม ห้าแปดหนึ่งสี่ อ่าเรามาดูมุมนี้ สี่เจ็ดศูนย์สาม สี่เจ็ดศูนย์สามนี่นี่เห็นไหม เลขมาที่เจ็ดสาม เอาวิเคราะห์กันเป็นหลักๆไปเลยนะ แปดสี่นี่แปดสี่มานะ เขียนให้ดูนะ แปดสี่มาแปดสี่มา อ่าถ้าแปดสี่มามีอีกตัวนะ หนึ่งนะห้าแปดหนึ่งสี่แปดกับสี่มาแปดกับสี่มานะถ้าแปดสี่ไม่มามี หนึ่งกับห้านะให้ระวังนะอ่าผมจะขีดตัวหนึ่งห้าเดี๋ยวคนละสี ให้มันตัดกันหน่อย เราถึงจะเห็นชัดเจนนะ ตัดกันไหมครับผม นะจะวงกลมนะใช้สีแดงวง แปด มา สี่ห้ามา ตรงตรงแนวพอดีนะ ห้าแปดหนึ่งสี่ถ้ามันเข้าคู่กันฮะ ตัวนี้จะได้ตัวเลขที่แปดสี่ อ่าถ้าแปดสี่มาแล้วอีกตัวหนึ่งที่มันเหมือนกันก็คือตัวหนึ่งนะฮะ กับห้า ตัวนี้สองแปดสี่นะ สามตัวก็คือสองแปดสี่ อ่าใช้ตัวเลขแทนกันสองแปดสี่เป็นเจ็ดแปดสี่ อ่าถ้าแปดสี่ไม่มานะให้ระวังตัวนี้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  ตัวไหนครับตัวหนึ่งกับห้านี่นี่นี่ ห้าแปดหนึ่งสี่นี่จะเป็น หนึ่งห้านะ ห้าหนึ่งหรือหนึ่งห้าอ่ะ เขียนห้าหนึ่งลงตรงนี้ก็แล้วกันนะหนึ่งห้านะ หนึ่งห้า ถ้าหนึ่งห้ามาสามตัวไล่ไปเลยเจ็ดหนึ่งห้า สองหนึ่งห้า กลับได้นะห้าหนึ่ง กลับเป็นหนึ่งห้า ห้าหนึ่งเป็นหนึ่งห้าห้าหนึ่งห้า ห้าหนึ่งเราจับตัวที่เลขไหนฮะห้าหนึ่ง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  เขียนห้าหนึ่งเหมือนเดิมนะครับผม กับสองห้าหนึ่ง อ่ะสรุปนะครับผม เลขจะมาเด่นจริงๆในชุดนี้ มีแปดสี่สี่แปดนะครับผม กับหนึ่งห้าห้าหนึ่ง ทิ้งไม่ได้นะ จับมัดคอกันดีไหมนะ แปดหนึ่งห้า แปดห้าหนึ่ง อืมห้าแปดสี่ นะฮะ มัดคอกันเลยนะห้าห้าแปดสี่ห้าสี่แปด เอาเขียนแค่นี้พอนะ อ่ะ ก็อย่าลืมนะ แปดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าสองหนึ่งห้า แปดห้าหนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งสองห้าหนึ่ง ประมาณนี้นะ สามตัวเราไม่แน่นะไปไหนก็ได้หลักร้อย นะครับผมอ่าในคลิปที่มือมีชื่อว่า ใส่ชื่อหน่อยนะเลขสอดแนมแล้วกันนะ อ่าถ้าเลขห้าหกมานะจะมาประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะอ่า แคปมาหน้าจอไว้นะครับผม แปดสี่สี่แปดถ้าแปดสี่สี่แปดอันเราก็มาตามหนึ่งห้าห้าหนึ่งแล้วกันนะ อ่าจะอันอยู่ไหมนะแปดหนึ่งห้าแปดห้าหนึ่งนะเจ็ดห้าหนึ่งสองห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่งห้าสองหนึ่งห้านี่แหละประมาณนี้แหละนะฮะ นะก็มาตามกันหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากนะครับผม เพราะว่าเลขห้าแปดหนึ่งสี่มันจะต้องมานะฮะ จึงนำตัวเลขนี้มาเขียนนะครับผม นี่นะห้าแปดหนึ่งสี่จะต้องมาหนึ่งตัว หรือใครจะชอบหนึ่งสี่หนึ่งห้าก็ได้นะหนึ่งสี่นี่ห้าหนึ่งหนึ่งห้าสี่หนึ่งหนึ่งสี่นี่ก็แล้วแต่นะฮะ ใครจะชอบที่แปดหนึ่งสี่ก็ว่ากันไป หมดเวลาพอดีครับผมอำลาพาจากนะฮะกับเลขสอดแนมในชุดนี้นะฮะ ก่อนวันหวยออก